รถเอียงนะครับไปด้านซ้าย เราจะใช้ 4S Rough Terrain ท่ายากของวันนี้นี่โอ้โหบิดไปบิดมานะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับพื้นที่จริง กับระบบ Rough Terrain นะครับใน ISUZU 2024 นะครับวันนี้มาแบบ จะลองทั้ง 2H Rough Terrain 4S แล้วก็ Diff Lock แล้วก็ Rough Terrain Diff Lock ด้วยนะครับจะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลอง 2H กันก่อนนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ฝั่งนู้น ไม่ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง Rough Terrain 2ล้อดูนะว่าเนินนี้จะขึ้นได้ไหมนะครับ ในจอจะบอกสถานะของรถนะครับตอนนี้รถเอียงนะครับไปด้านซ้าย แล้วก็ มุมของรถนะครับมีเสยขึ้นเล็กน้อยล้อตรงนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่ระบบส่งกำลังนะครับจะบอกตอนนี้เป็นแค่ 2H นะครับเราจะปรับเป็น Rough Terrain Rough Terrain นะครับ Rough Terrain นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆกับ diff lock นะครับในบางรุ่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะลองกดดูนะครับถ้าเรากดปุ๊บ นะครับมันจะขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ตอนนี้นะครับก็ Rough Terrain 2ล้อแล้วนะครับก็ยังฟรีอยู่นะครับ เอาไปดูล้อฝั่งนู้นฟรีหรือเปล่าครับเอาดู นี่นะครับใช้ CH ขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ CH ขึ้นได้เลยนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องใช้ Rough Terrain นะครับ เดี๋ยวมาดูลองดูอีกเนินหนึ่งครับ นะครับตอนนี้นะครับเราใช้ CS นะครับขึ้นเนินที่ 1 ขึ้นได้แล้วนะครับ เนินที่2นะครับติดนะครับ CS ติดครับเราจะใช้ CS Rough Terrain ฟรีทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ CH Rough Terrain ก็ไม่รอดนะครับเราจะมาลอง เข้า low ก่อนนะครับ แล้ว diff lock ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เราจะเข้าระบบ นี่ครับ CS แล้วก็ diff lock นะครับ จะเป็นรูปกากบาทตรงนี้นะครับ นี่ CS diff lock ลองดูว่าจะได้ไหม ก็คือเราเข้าระบบ CS แล้วก็ diff lock ก็ได้เลยสบายนะครับ ถ้าเพิ่ม Rough Terrain เข้าไปอีกก็คือจะเป็นพลังที่สุดยอดมากนะครับล้อนี้ลอยเลยนะครับ ถ้าไม่มี diff lock ไม่มี Rough Terrain ก็ไม่รอดครับ ตอนนี้ลอยฟ้าเลยครับ หมุนได้ไหมครับเนี่ยลองดูก่อน โอ้หมุนไม่ได้นะล็อก diff lock ไว้นะครับ นี่ครับ ดูท่ายากครับวันนี้ ท่ายากของวันนี้ นี่นะครับ นี่โอ้โหบิดไปบิดมานะครับ